ครับผมวันนี้นี่ครับผมมีประทัดดาวนะวันนี้เด็กๆเล่นประทัดด้วยกันโอ้โหเฮ้ย
เดินมาด้วยครับเดินมาด้วย
เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมประทัดดาวนะฮะ
ประทัดดาว
เดี๋ยวผมจะจุด ทั้งหมดเลยนะไม่รู้ว่ากี่นัดนะ นี่ให้ดูก่อน นี่ครับผม2 4 6 8 10 12 14 นัดด้วยกันนะผมแต่ก่อนที่เราจะจุดประทัด ดาวนะผมเดี๋ยวผมขอ sample ด้วยประทัดหมุนก่อนนะมากันเลยผมมา ประทัดหมุนประทัดหมุนอันนี้ประทัดหมุนนะฮะเป็นแบบนี้ นี่อีกนัดหนึ่งครับผมประทัดหมุนอีกนัดหนึ่ง เฮ้ยยอ เฮ้ย อุ้ยดับผิวเลย โอเคมารอบนี้ประทัดดาวเราไปรวมกันเลยนะผม มา เฮ้ยหักเลย นี่ครับผม ประทัดดาวเนี่ยบอกเลยว่าจุดแค่นัดเดียวก็ติดนะฮะ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมไปละบาย ไป